สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เปิดคลิปมาด้วยการหอบกระสอบทรายเข้าบ้านค่ะ คือที่หน้าบ้านน่ะเขามีร้านขายอาหารแมวอาหารสัตว์นะ แต่ว่าก็ยังดันทุเลดันทุเลดันทุลังไปซื้ออยู่ในเน็ต ถุงนี้ก็คือ 10 ลิตรค่ะ 120 บาท เราไปซื้อทรายแมวตอนกลางคืนประมาณทุ่มนึงค่ะ เช้าวันต่อมาก็คือเห็นเจ้าเสี่ยวเอ้อใส่ปลอกคอและเสื้อใช่ไหมทุกคนนะ ก็คือด้วยความที่ว่าเราทำแผลเขาแล้วเราไม่อยากให้เขาเลียแผล ก็ดูเหมือนจะเป็นที่สนอกสนใจของลูกเลย ดูเจ้าเสี่ยฟู่มันทำอะไรคุณแม่เขาอะ ทำเหมือนตัวเองไม่เคยใส่ปลอกคอ กะเลียอ้อมหน้าอ้อมหลังเจ้าเสี่ยวเอ้ออยู่นั่นแหละ ทางเราก็ไม่รู้ว่าแมวบ้านคนอื่นนะเหมือนแมวบ้านเราไหม เวลาเราใส่เสื้อหรือว่าใส่ปลอกคอกะเลียให้เขา แมวจะค่อนข้างสงบลงไปประมาณ 70% ได้ และดูความซึมความหงอยเหงาของเขานะ เราก็บอกเขาว่าถ้าอยากหายขาดเร็วๆแกก็ต้องทำแบบนี้นะ เออนะ อดทนเอานะ คือฉันก็ต้องอดทน แมวก็ต้องอดทน ต้องอดทนไปพร้อมกันนะ เราใส่ปลอกคอเขาตอน 9 โมง ประมาณเที่ยงก็คือถอด และดูความนิ่งของนางนะ ตัวแข็งทื่อมากค่ะ ฉันนึกว่ามันช็อก แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ ฉันถึงขั้นต้องจับตัวมันว่ามันยังหายใจอยู่หรือเปล่า แต่ว่ามันยังหายใจอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวก็อาจจะมีดราม่ามาม่ารำใหญ่มาแน่ๆเลย นางเป็นแผลที่เล็บเท้า เวลาทำแผลเราก็รู้สึกว่าอยากให้ยามันซึมเข้าสู่ในแผล ให้มันแบบรู้สึกว่ามันรักษาหาย อันนี้ความคิดของตัวเองนะ ไม่ใช่ความคิดของใคร แมวก็เป็นสัตว์ที่ชอบเลียทำความสะอาดตัวเองนะ วิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีแหละ จะมาบอกความเด๋อของตัวเองมากค่ะ ตอนแรกคิดว่าเจ้าเสี่ยวเอ้อน่ะนอนกับฉัน เพราะว่ามันนอนอยู่ใต้ผ้าห่มไง เหมือนเมื่อกี้นี่ไง เออ คิดว่าเออ จะเออมันนอนนะ เออ ไม่เป็นไรหรอก เออ ให้มันนอนไป พอหันมาดูเป็นเจ้าเสี่ยวไป๋ค่ะทุกคนค่ะ มันหลอกฉันนะ เป็นแมวที่มีชั้นเชิงสูงมากค่ะ หลอกให้ลูกมานอนข้างฉันแล้วให้ฉันคิดว่ามันนอนกับฉันอยู่ และดูความสบายของเสี่ยวไป๋นะทุกคนนะ นอนได้แบบเต็มมากเลยค่ะ เต็มที่เต็มหน้าเต็มตาเต็มตัวเลยอะ แต่ผ้าห่มมันไม่เต็มตัวฉันไง เจ้าเสี่ยวเอ้อนะนางก็ขึ้นไปหาแม่ก็เลยบอกแม่ถอดเสื้อกับถอดปลอกคอให้แม่หน่อยเด้อ เออ อุ๊ย เสียง ตอนบ่ายๆนางก็ลงมาอยู่ข้างล่างนะทุกคนนะ ก็คือถอดปลอกคออะไรเรียบร้อยแล้ว ก็คือถอดเห็นไหม ใส่ไม่นาน แมวก็จะนอนเรียงกันเพื่อที่จะรอกินค่ะ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วไง ก็มีแต่จะกินนะพวกแกนี่ แค่ดูนะเขาก็รู้แล้ว หน้าตามุ่งมั่นมุ่งเน้นที่จะกินค่ะ เมื่อไหร่จะเทสักทีละทาส เออ เดี๋ยวเทให้นะ ฉันชอบการยกแข้งยกขาทำความสะอาดแกเหลือเกินไปเอ้ย ตอนนี้คือแมวทุกตัวนะอยู่บนบ้านแล้วนะทุกคน เออ พรุ่งนี้นะรอติดตามเลยนะทุกคนนะ แต่ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก แต่อยากให้คนได้รอดูเฉยๆ รอดูนะ ไปค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย